4 โรคที่ต้องระวังถ้าไม่อยากเสียเงินเก็บทั้งชีวิต 1. โรคหลอดเลือดสมองตีบแตกตัน โรคนี้เป็นแล้วต้องรีบรักษาทันที ยิ่งรักษาช้ายิ่งมีโอกาสพิการ ถ้าปล่อยไว้อาจจะทำให้บางคนเสียชีวิตได้ จากงานวิจัยทางการแพทย์พบว่า ยิ่งโรคนี้ยิ่งปล่อยเวลาไปนับเป็นนาที ก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่จะเพิ่มความพิการและเพิ่มโอกาสการตายมากขึ้น ถ้าเป็นอย่างน้อยนะครับ ผมบอกเพื่อนๆเลยว่า ถ้าเราเป็นเรามีโอกาสนอนโรงพยาบาลน้อยที่สุดเลยน่าจะ 3-5 วัน แล้วถึงจะได้กลับบ้าน แต่ถ้าเป็นมากอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลเป็นสัปดาห์ หรือบางคนเป็นเดือนหรือหลายเดือนก็ได้ ขึ้นอยู่กับพยาธิสภาพในสมองนั้นเป็นมากหรือน้อย โรคที่ 2 คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ การรักษาในปัจจุบันคือการรักษาด้วยยากิน ยาฉีด หรือทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจ ปัจจุบันการทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจที่โรงพยาบาลเอกชน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เส้นละ 100,000 ถึง 200,000 บาทย้ำนะครับ ไม่ใช่ครั้งละ จริงๆ หลอดเลือดหัวใจมีอยู่ 4 เส้นด้วยกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราตีบกี่เส้น ผมเคยเจอสูงสุดคือ โห คนไข้ตีบ 3 เส้นเลยครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเส้นละ 200,000 บาท 3 เส้นก็ 600,000 บาท หลังรักษาแล้วไม่ใช่หมายความว่าจะไม่กลับมาเป็นอีกนะ โรคนี้มีงานวิจัยบอกเลยว่าจะกลับมาเป็นอีกได้ทุกๆ 5 ปี หมายความว่าตำแหน่งที่เคยทำบอลลูนไปแล้วอาจจะไม่ตีบอีก แต่ตำแหน่งอื่นก็จะกลับมาตีบอีกได้ ดังนั้นโรคนี้มีโอกาสที่เราจะต้องเสียเงินซ้ำๆถ้าเราดูแลสุขภาพไม่ดีทุก 5 ปี โรคที่ 3 คือโรคมะเร็ง ผมเชื่อว่าโรคนี้ไม่มีใครอยากเป็นแน่นอน ขึ้นชื่อว่าโรคมะเร็ง ถ้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชน จากประสบการณ์ผมต่ำๆก็คือหลักหลายแสนถึงหลักล้าน บางคนอาจจะถึง 10 ล้านก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าวิธีการรักษาใช้วิธีการรักษาแบบไหน ยิ่งถ้าใช้วิธีการรักษาที่มีวิวัฒนาการใหม่มากขึ้น ค่ารักษาก็จะยิ่งแพงมากขึ้น 4. อุบัติเหตุรุนแรง โอเค ถ้าหกล้มถลอกนิดหน่อยอันเนี้ยเราสามารถรักษาได้ง่ายอาจจะรักษาที่บ้านก็ได้ แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุรุนแรง โดยเฉพาะอุบัติเหตุที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ ถ้าถึงจำเป็นต้องผ่าตัดที่โรงพยาบาล ต้องใช้ค่ารักษาขั้นต่ำหลักหมื่นถึงหลักหลายแสนบาทได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งและพยาธิสภาพที่เกิดขึ้น มีหลาย ๆ คนมักจะถามผมเสมอว่าอาจารย์อาจารย์ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลรัฐบาลแล้ว ตอนนี้อาจารย์วางแผนการรักษาไว้อย่างไง ผมพูดตามตรงนะครับ แม้ว่าผมจะเคยเป็นหมอโรงพยาบาลรัฐบาล แต่ผมก็ทำงานโรงพยาบาลเอกชน ผมเห็นความแตกต่างว่า รัฐบาลมีเครื่องมือค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เนื่องจากประชากรค่อนข้างแน่นจำนวนคนไข้ค่อนข้างเยอะทำให้เราเนี่ยต้องเสียเวลาในการไปรักษาหรือรอการรักษาค่อนข้างนาน โดยส่วนตัวผมชอบการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนมากกว่า เพราะสะดวกสบายรวดเร็ว และเรามั่นใจว่าเราสามารถเลือกแพทย์เฉพาะทางที่เหมาะกับความต้องการหรือเหมาะกับโรคที่เรากำลังจะรักษาได้ หลายคนก็มักจะถามผมต่อว่าถ้ารักษาโรงพยาบาลเอกชน อาจารย์วางแผนเรื่องเงินเก็บสำหรับการรักษาพยาบาลอย่างไร ผมพูดตามตรงนะ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ take risk ไม่ชอบความเสี่ยงเลย เพราะว่าความเจ็บป่วยเนี่ยจากประสบการณ์ผมในการทำงานเป็นหมอมา 15 ปีเนี่ยเราไม่สามารถทำนายได้หรอกว่าเราจะเป็นโรคหัวใจไหม เป็นอายุเท่าไหร่ เราจะเป็นโรคมะเร็งไหม หรือเราจะเกิดอุบัติเหตุใด ๆ บ้างไหม สิ่งเหล่านี้แทบจะไม่สามารถทำนายได้เลย ที่สำคัญคือเราไม่มีทางรู้ด้วยว่า ตอนที่เราเจ็บป่วย เราจะอยู่ที่ไหน อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ เราต้องใช้ค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ ปัจจุบันค่ารักษาพยาบาลอาจจะเป็นเท่านี้สมมติหลักแสน แต่ผ่านไปอีก 10 ปีอาจจะเป็นหลักล้านก็ได้ใครจะรู้ เพราะเราก็รู้ว่าค่าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นทุกปี ถ้าปัจจุบันเราคิดว่าเราจะเก็บเงินประมาณ 10 ล้านบาท เพื่อใช้รักษาพยาบาลตลอดชีวิต ผมก็ยังมีความเป็นห่วงเลยว่า บางโรคในปัจจุบันอาจจะเพียงพอเช่นมะเร็ง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง หรือโรคอะไรก็ตามที่เราคิดไว้ แต่ในอนาคตเราไม่รู้ว่าค่ารักษาพยาบาลจะเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าไหร่ทำให้เราไม่สามารถประเมินได้เลยว่าเราควรจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ในการเผื่อไว้สำหรับรักษาพยาบาลตัวเอง ถ้าเราใช้เงินเก็บทั้งหมด แล้วปรากฏว่าไม่พอ เราอาจจะต้องไปหยิบยืม หรืออาจจะต้องไปรบกวนคนที่อยู่ข้างหลังเราญาติญาติเรา ซึ่งผมก็ไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับตัวเองเหมือนกัน โดยส่วนตัวแล้วผมทำประกันไว้หลายฉบับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ผมมั่นใจว่าผมจะมีเงินครอบคลุมค่ารักษาทั้งหมด ช่วงแรกผมคิดว่าร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่ เราอาจจะทำกรมธรรม์1กรมธรรม์2แต่พอเราอายุมากขึ้นเราเห็นค่าห้องเพิ่มขึ้น เราเห็นค่ารักษาเพิ่มขึ้น เพราะเราอยู่ในวงการแพทย์ เราก็ซื้อกรมธรรม์เพิ่มขึ้นครับ เพื่อให้ cover ค่าใช้จ่ายที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งหมด เพราะผมกลัวอยู่หนึ่งอย่างเลยคือ ถ้าเกิดว่าผมซื้อกรมธรรม์น้อยเกินไป อาจจะมีความเสี่ยงที่ผมจะต้องขายบ้านขายรถขายทรัพย์สินที่มี แล้วเอามาใช้ในการรักษาตัวเองตอนนั้นก็ได้ ประกันสุขภาพฉบับล่าสุดที่ผมสนใจมากเลย ผมสนใจประกันชีวิตควบประกันสุขภาพ TTB Easy Care Plus ประกันเหมาจบๆ โดยผมเลือกเบื้องต้นคือแผนคลาสสิกแผนที่ 2 เพราะประกันนี้ทำให้ผมมั่นใจเรื่องค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยใน ผมสามารถเลือกโรงพยาบาลและการรักษาที่ดีที่สุดให้กับตัวผมได้ โดยผมไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะประกันฉบับนี้เขาเหมาจ่ายการรักษาให้ตามจริง เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าประกันนี้ทำไมผมถึงสนใจ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาจ่ายอะไรให้เราบ้าง ผมสมมุติง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ชายอายุ 40 แบบผมชำระเบี้ยประกันภัยปีแรกเพียง 15,295 บาท ถ้าเราต้องรับการรักษาแบบผู้ป่วยใน เหมาจ่ายค่ารักษาทันที สามารถเบิกได้สูงสุด 300,000 บาทต่อปีกรมธรรม์และเบิกค่าห้องได้สูงสุด 3,000 บาทต่อวัน ถ้าเราซื้อกรมธรรม์นี้ไปแล้ว และอาจจะไม่ได้ใช้ในปีแรกๆ แต่ถ้าสมมุติในปีถัดๆมา คุณได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเป็นมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นระยะใดก็ตาม คุณก็จะได้รับการเหมาจ่ายเป็นเงินก้อนทันที โดยคุณจะได้รับเงินจำนวน 500,000 บาท แล้วแต่คุณเลยครับว่าคุณจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายที่โรงพยาบาลใดก็ได้ ซึ่งแตกต่างจากกรมธรรม์ที่ผมเคยมีนะครับ กรมธรรม์ที่ผมเคยมีที่ผ่านมา คุณต้องรับการรักษาแล้วเขาจะมีงบเลยว่า โรคนี้มะเร็งชนิดนี้เบิกค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ แต่กรมธรรม์นี้ไม่ใช่ คุณได้ 500,000 ไปเลยครับ แล้วคุณจะเลือกรักษาโรงพยาบาลใดก็ได้ก็แล้วแต่คุณ ถ้าในอนาคตคุณมีโอกาสที่จะเสียชีวิต กรมธรรม์นี้คุ้มครองกรณีเสียชีวิต ก็เหมาจ่ายเงินก้อนให้คุณเช่นกัน 300,000 บาท ข้างบนทั้งหมดที่คุณฟังมา คุณรู้สึกว่ามันคุ้มไหมครับ ผมยังรู้สึกเลยว่ามันคุ้มมากๆเลยสำหรับประกันฉบับนี้ หลายคนก็จะสงสัยว่าถ้าในอนาคตเรามีรายได้เพิ่มขึ้น ในปีต่อไปเพื่อนๆสามารถซื้อแผนแพลตินัมก็ยังได้ เพื่อรับความคุ้มครองที่มากขึ้น โดยความคุ้มครองเป็นดังนี้ เบิกค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในได้สูงสุด 5 ล้านบาท ไม่จำกัดค่าห้อง จ่ายค่าห้องแบบเหมาๆให้เพื่อนๆเลือกรับการรักษาโรงพยาบาลใดก็ได้ ที่เพื่อนๆสบายใจ และเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อความคุ้มครองโรคมะเร็ง แบบเจอจ่ายจบเพิ่มได้อีก ถ้าพบว่าเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นระยะใดก็ตาม รับเงินก้อนแบบเหมาหลักล้านบาทตามแผนที่เพื่อนๆเลือกได้เลย แล้วนำเงินส่วนนี้ไปเลือกรักษาโรงพยาบาลใดก็ได้ที่เพื่อนๆสะดวก ที่สำคัญเหมาะกับผมที่เป็นคนชอบวางแผนภาษีมาก เพราะเบี้ยประกันภัยสุขภาพ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด ไม่เกิน 25,000 บาทต่อปี ตามเกณฑ์กรมสรรพากรสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ save ค่าใช้จ่ายค่าเบี้ยประกัน สามารถเลือกจ่ายค่าเบี้ยประกันน้อยลงได้ด้วย deductible เพื่อนๆที่ไม่คุ้นเคยกับคำว่า deductible ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ deductible คือแบบร่วมรับผิดชอบส่วนแรก เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า deductible เนี่ยเหมาะกับใคร deductible เหมาะมากๆกับเพื่อนๆที่มีประกันหรือสวัสดิการอยู่แล้ว ขอยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่มีประกันหรือสวัสดิการ 30,000 บาทต่อปี หากเพื่อนๆเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยใน สมมุติว่าค่าการรักษาที่เกิดขึ้นคือ 100,000 บาท เพื่อนๆสามารถใช้ประกันหรือสวัสดิการส่วนแรก 30,000 บาท จ่ายไปก่อนได้เลย ส่วนที่เหลืออีก 70,000 บาท สามารถเคลมกับประกัน TTB Easy Care Plus ได้เลยครับ หรือบางคนมีการวางแผนเตรียมเงิน เพื่อสำหรับค่ารักษาพยาบาลไว้บางส่วนแล้ว แต่อยากให้มั่นใจว่าถ้าต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลแพงๆ จะมีอะไรมารับรองเพื่อไม่ให้การเจ็บป่วยของเรากระทบต่อเงินเก็บส่วนอื่นที่เราวางแผนไว้สำหรับอนาคต Deductible จะช่วยให้เพื่อนๆใช้ประกันหรือสวัสดิการอย่างคุ้มค่าสุดๆ รวมไปถึงช่วยให้แผนทางการเงินของเพื่อนๆ เป็นไปอย่างที่ตั้งใจไว้ แถมยังช่วยลดค่าเบี้ยประกันของ TTB Easy Care Plus ได้อีกด้วย ถ้าเพื่อนๆต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ TTB ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือโทร TTB Contact Center 1428 หรือดูได้ที่ลิงก์ที่ปรากฏบนหน้าจอทาง TTB เขาฝากบอกว่า สมัคร TTB Easy Care Plus รับประกันชีวิตโดย Prudential ประกันชีวิต ประกันเหมาจบๆ สมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2565 รับสิทธิพิเศษต่อที่ 1 รับเงินคืนเข้าบัญชีสูงสุด 3,000 บาท ต่อที่ 2 รับเพิ่มเครดิตเงินคืน 20% ของค่าเบี้ยประกันภัยรายปี ปีแรก เมื่อคุณชำระเบี้ยประกันภัยด้วยบัตรเครดิต TTB เราซื้อประกันภัยเพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายจากการเจ็บป่วย ปกป้องเงินเก็บที่สะสมมาทั้งชีวิต และไม่ให้คนข้างหลังต้องลำบากเพราะเราสำคัญที่สุดคือดูแลสุขภาพนะครับ เพราะถึงผมและเพื่อนๆจะมีประกันที่ดีขนาดไหนก็ตาม ผมเชื่อว่าเราคงไม่อยากใช้ประกันโดยไม่จำเป็นถูกต้องไหมครับ ด้วยรักและห่วงใยจากหมอทีมนะครับ ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพดี แล้วถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ เราพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ